ขอบคุณครับโอเคพี่ยุ้ยนำเลยครับ
อ่า กัปตันคะเป็นไงคะกับเกมที่เพิ่งจบลงไป
ค่ะก็ตามคาดนะคะ เพราะว่าเราก็เล่นได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็คาดไว้ว่าจะชนะเขา 3-0 ก็ทำออกมาได้ดีค่ะ
การเข้ารอบสองได้แล้ว
ก็ดีใจนะคะ <laughs> ดีใจเพราะว่าเราวางเป้าไว้ก็คือรอบที่2 แต่ว่ารอบที่2เนี่ยเราคาดว่าเราจะไปเจอสายที่อเมริกา แล้วก็เยอรมันอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ก็ต้องมาดูวันเสาร์นี้นะคะ ว่าเราจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราเข้ารอบ2ไปแล้ว แล้วเราจะเจอใครเราก็จะเต็มที่ค่ะ เพราะว่า ก็อย่างที่เจเจได้บอกไว้นะคะ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาในวันนั้นที่เจอกับเราเขาจะมาดีแค่ไหน
เป็นการเก็บชัยชนะ2นัดรวดสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้นไหมคะกับที่เหลืออยู่
มั่นใจมากค่ะ ก็ที่เหลืออยู่ถึงอาจจะมีผิดพลาดบ้าง หรือว่าเราอาจจะมีผลที่แพ้บ้างเนี่ยหนูไม่ได้มองตรงนี้เลย เราอะสามารถถือผลที่เราแข่งในรอบแรกไปแข่งในรอบ2 อันเนี้ยคือได้ยินมาแบบนี้ แล้วมันเป็นผลที่ดีมากๆในการที่เราสามารถชนะตุรกีได้ แล้วเราก็ชนะมาใน2แมตช์ติดกันอะไรเงี้ย หนูมองว่าน้องๆมั่นใจมากขึ้นในการเล่น แล้วก็ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย หนูว่าน้องๆก็คือคิดมาแล้วแล้วดีแล้วอะไรเงี้ย หนูว่าการตัดสินใจทุกการตัดสินใจในการเล่นเนี่ย ดีค่ะ ดีที่สุดน้องมั่นใจค่ะ
ทิ้งท้ายฝากถึงแฟนๆเป็นกำลังใจเราหน่อย
ค่ะ ก็แฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เราอย่างต่อเนื่อง เราขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจต่อไปนะคะ เพราะว่าเชียร์พวกเราส่งเสียงมาให้พวกเราเยอะๆนะคะ พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ทำเต็มที่ค่ะ
ยินดีด้วยครับกัปตันครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยว
นะ
ไปพร้อม
โมเมเป็นไงครับวันนี้ได้ลงสนามทำแต้มได้พอสมควรด้วย
ค่ะก็ดีใจที่ได้รับโอกาสลงในสนามค่ะก็มันเป็นประสบการณ์ที่เราได้ลงไปทำจริงๆค่ะก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยทีมค่ะ
เกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เกมวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในรูปแบบของเกมเราที่เราเตรียมทีมมาเพราะว่าเราก็ศึกษาเขามามากพอสมควรค่ะก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายที่เราฝึกซ้อมกันมา
ตอนนี้ไปรอบสองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกดีใจทีมทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางกันมาตั้งแต่แรกค่ะก็แสดงว่าถ้ามีรอบเข้าไปรอบสองแสดงว่าเราก็ได้แข่งต่อก็อย่าลืมเชียร์กันเยอะๆนะคะ
พูดถึงการทำหน้าที่กองเชียร์หน่อยเพราะว่าแม้อยู่ข้างสนามไม่ได้ลงสนามไปแข่งขันแต่ก็ต้องทำหน้าที่นี้ด้วยเป็นยังไงครับ
ค่ะหนูคิดว่าทุกคนก็มีบทบาทในทีมมีส่วนร่วมในทีมก็การเชียร์เพื่อนอยู่ข้างสนามก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของพวกเราก็ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของทีมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมก็เชียร์เต็มที่ค่ะ
มีเตรียมกันไหมว่าเพลงไหนบ้างเต้นท่าแบบไหนบ้างพร้อมเพรียงกันเหลือเกิน
ก็ จะแบบว่าเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆว่าแบบท่านี้แบบว่าท่ามันจะมีท่ามงคลด้วยนะคะท่านี้ทำแล้วได้แต้มเยอะๆก็จะอุ๊ยอุ๊ยท่านี้พอแบบว่ามันเริ่มไม่ได้แต้มก็เปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ไอโมเมโชว์ท่ามงคลให้ดูหน่อยดิ
ๆอุ๊ย
ขอสักหน่อยแหมเขาเห็นทั้ง
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
อ่ะสักหน่อยท่ามงคลหน่อย
ค่ะ อ้าวอุ๊ยมันไม่มีค่ะ
ฮะ
อุ๊ยช่วยด้วยค่ะเดินผิดทางค่ะ
เดี๋ยวก่อน เออโอเค
เดินผิดทาง <laughs> ประชาทายค่ะเดินผิดทางแซวคนอื่น
เออ เออ เออ
ก็จะแบบว่าเอ้ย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 อย่างนี้ค่ะก็จะแบบว่าท่านี้ก็คือมงคลสุดๆค่ะท่าต้นตำรับดั้งเดิมเลยค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ
ครับยินดีด้วยครับโมเม
ค่ะขอบคุณค่ะเดินผิดทาง
สรุปมันต้อง
เดินผิดทาง
ออกมานอกรั้วแฮะ
เดี๋ยวลองฟัง
พี่ยุ้ยลองฟังเลย
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณนักกีฬานะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟนะครับที่ช่วยกันต่อสู้นะครับในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อย3เกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างหนักนะครับแต่เราก็สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีสำหรับเรานะครับเด็กของเราได้เรียนรู้เรื่องของลดความกดดันในเรื่องของการเล่น2กลับมาสู่เรื่องของระบบของเราก็คือเล่นให้มันมีความสุขกับการเล่นทุกครั้งนะครับเด็กผมว่าเด็กเขาเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามให้รักษาตรงนี้ไว้นะครับเพื่อจะสู้กับเกมต่อไปครับ
โค้ชคะเราเข้ารอบสองแน่นอนแล้วค่ะโค้ชมองยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ขั้นต้นนะครับเราก็จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเรานะครับในการเล่นเนี่ยผมว่าเขายังไปได้อีกนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเล่นที่มีระบบที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถพัฒนาขึ้น ส่วนเกมที่เหลือเนี่ยผมว่าเป็นเกมที่เราต้องเรียนรู้นะครับกับทุกเกมเพราะว่าถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับทุกเกมที่เราเล่นเนี่ย เราจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากกลุ่มนี้นะครับเข้าไปเล่นในเพื่อไปเล่นในเรื่องของการ qualify อีกทีหนึ่งในปีหน้าครับผม
งั้นพูดถึงเกมเจอกับโดมินิกันเลยครับ
ก็เป็นเกมที่หนักนะครับโดมินิกันเองเป็นทีมที่ดีจากเมื่อวานเนี่ยเล่นกับ ตุรกีเลยครับ5เซตนะครับผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับ รูปร่างเขาสูงนะครับบล็อกกับ defense เขาดีมากนะครับต้องยอมรับนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องพยายามทำลายจุดเด่นของเขาให้ได้นะครับโดยใช้วิธีการเล่นที่รวดเร็วของเราเข้าไปสู้กับเขานะครับประกอบกับเรื่องของสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรักษาเกมของเราให้ได้นะครับของเราก็มีความโดดเด่นของเรานะครับแต่สิ่งที่ เหนือก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับต่อสู้เขาก่อนนะครับให้เต็มที่แล้วก็ให้ออกมีความสุขมากที่สุดครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะน้องออม
ทั้งอ้อม
บิม
บีม
เห็นมาหน่อย
บิมจ๋า please
โค้ชครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าผมอาจจะขอไปถ่ายยอดมากบีม
ขอบคุณค่ะ
พร้อมไหมครับ ได้เลยนะ บีมครับวันนี้ top score รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ากำลังเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านๆมาก็ยังฟอร์มยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็ คืนฟอร์มมาแล้วค่ะ
พูดถึงเกมวันนี้หน่อย
เกมวันนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนเล่นด้วยความสุขค่ะ happy แล้วก็ไม่กดดัน เพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าเรากดดันทีไรคือเราไม่สามารถทำทุกอย่างออกมาดี วันนี้เราก็เล่นมีความสุขที่สุดค่ะ
เข้ารอบสองแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะ เป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้คือเราจะเข้ารอบ2ค่ะ แล้วก็เข้ารอบ2แล้วอาจไม่แน่อาจจะเข้ารอบ3รอบ4อย่างนี้อีกทีหนึ่ง
มีอะไรวันนี้ ใช่ไหมอ่ะพูดถึงงั้นพูดถึงกองเชียร์หน่อยกองเชียร์หมายถึงว่ากองเชียร์ของเราอ่ะเวลาผู้เล่นที่อยู่ข้างสนามหันมาเจอน้องๆเป็นไงบ้าง
อืม กองเชียร์ คือหันมาอยู่ เวลาหนูลงไปข้างนอกนะคะหันมาเห็นกองเชียร์ฝั่งตัวเองก็คือแบบรู้สึกดีมากเลยค่ะเพราะว่าผู้เล่นที่ไม่ได้ลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือช่วยกัน support แล้วก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาที่จะเปลี่ยนลงไปค่ะถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
กำลังใจ
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยนะคะอย่าลืมติดตามแล้วก็เชียร์เราต่อไปนะคะยังเหลือแมตช์กับโดมินิกันอีกนะคะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ